Hello students, how are you today? I'm very well, thank you. สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป.1 ทุกคนนะครับ พบกับครูภาษิตอีกครั้ง ในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษสำหรับวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่อง Colors หรือเรื่องสี เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสี และประโยคพื้นฐานในการถามตอบเป็นภาษาอังกฤษ ครูเชื่อว่าวันนี้นักเรียนจะมีความรู้มากขึ้น และสนุกไปกับการเรียนภาษาอังกฤษในวันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเรียนวันนี้นะครับ เราจะมารู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้ด้วยกัน เมื่อนักเรียนเรียนจบในเรื่องนี้แล้ว เราจะมีความรู้และความสามารถในด้านใดบ้าง อย่างแรกคือนักเรียนจะสามารถบอกความหมายของคำศัพท์ได้นะครับ และอย่างที่สองก็คือ นักเรียนสามารถเข้าใจจากเรื่องที่ฟังได้ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนแล้วใช่ไหมครับ เมื่อเราพร้อมแล้ว ให้เราหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือหนังสือ Student Book เปิดไปที่หน้า 8 นักเรียนก็จะเจอรูปภาพที่ปรากฏบนนี้นะครับ เราจะเห็นตัวอย่างคำศัพท์เกี่ยวกับสี และด้านล่างก็จะเป็นบทสนทนาสั้นๆ ในการถามตอบเป็นภาษาอังกฤษสำหรับวันนี้นะครับ ครูก็จะให้นักเรียนได้ฝึกทักษะทั้งการฟังและการพูดการออกเสียง โดยเฉพาะคำศัพท์ หลังจากนั้นเราก็จะมาเรียนรู้ประโยคในการพูดถามตอบเป็นภาษาอังกฤษ พร้อมหรือยังครับ เมื่อเราพร้อมแล้ว เราไปฝึกกันเลยนะครับ
Page 8. A. Listen and repeat.
Red. Green. Blue. Yellow. Pink. Orange. Purple. Brown. Black. White.
Page 8. B. Dialogue. Listen and point.
What color?
Black.
Now, listen and repeat.
What color?
Black.
เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราได้ฝึกทักษะการฟังและการอ่านออกเสียงคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสีและบทสนทนา เมื่อสักครู่นักเรียนได้ยินคำถามที่ว่า What color? What color? ซึ่งแปลว่า สีอะไร ถ้าครูต้องการทราบว่านักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ของสี ครูก็จะถามนักเรียนว่า What color? แล้วครูก็ชูภาพสีขึ้นมา นักเรียนก็จะสามารถตอบครูได้ว่า นี่คือสีอะไร ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ต่อไปเราจะมาฝึกทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะครับ จากหนังสือ Activity Book เล่มนี้ เปิดไปที่หน้า 7 แล้วดูที่ข้อ G นะครับ นักเรียนจะเห็น number 1 ถึง number 12 สำหรับแบบฝึกหัดตัวนี้นะครับ เขาจะให้นักเรียนระบายสีตัวเลขแต่ละตัว ซึ่งนักเรียนจะต้องฟังให้เข้าใจว่า แต่ละตัวนั้นเขาให้นักเรียนระบายสีอะไร เมื่อพร้อมแล้ว เราจะไปฝึกและลองทำกันเลยนะครับ
Page 7. G. Listen and find. Color.
Find number 4. Color number 4, yellow.
Find number 6. Color number 6, red.
Find number 2. Color number 2, green.
Find number 8. Color number 8, pink.
Find number 10. Color number 10,
White.
Find number 1. Color number 1, purple.
Find number 7. Color number 7, orange.
Find number 12. Color number 12, brown.
Find number 3. Color number 3, black.
Find number 5. Color number 5, blue.
Find number 11. Color number 11, green.
Find number 9. Color number 9, purple.
เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราได้ลองฝึกทำแบบฝึกหัดไป ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ต่อไปนี้ครูจะให้นักเรียนได้ดูเฉลย ว่านักเรียนสามารถทำถูกทุกข้อไหม เป็นไงบ้างครับ ลองเช็คคำตอบดูสิครับ ทำถูกทุกข้อไหมครับ เก่งมากเลยครับ นักเรียนทำถูกหมดทุกข้อเลยใช่ไหมครับ สิ่งที่ครูอยากจะฝากไว้นะครับ หลังจากที่เราเรียนจบเรื่องนี้ นั่นคือคำศัพท์ ไม่ว่าคำศัพท์ตัวเลขตั้งแต่เลข 0 ถึงเลข 12 หรือคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสี ให้นักเรียนได้ฝึกฝนบ่อยๆ ฝึกท่องและก็ฝึกเขียน จะได้จำได้นะครับ แล้วเราจะมาฝึกใช้ภาษาอังกฤษด้วยกันที่โรงเรียนนะครับ สุดท้ายนี้ครูก็ขอกล่าวคำว่า thank you, see you again next time แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะครับ สวัสดีครับ